เดี๋ยวถ้าถ um ูกปูนเดี๋ยวก็จะได้เตชืออะก็นะแบบมันจะขันเนี่ยก็ก็ปอสริแค่แค่ฮะก็ปอสริคืออ่ะจะได้เตชือนี่ก็ทําอะไรตายนัดดูแลกันเนี่ยล่ะโอเคบามาตะตูดจะอยู่เนี่ยมองอยู่ไกลๆตะตูดจะเตือนดูเนี่ยคือความหมายเค้าจะหมายถึงไอ้เค้านึกก็ก็เลยนะครับเนี่ย မမလືဘာမလືဘာပဝိတ္တခေတ်တခေတ်ပဝိတ္တဒီစဥ်လုံးမလືဘာခေတ်အကြဲလေငတ်တင်နဘော गे ဘာသာဟောမအကြဲလေဒီစပါပေါ်ဘောဟောမပလွေဘာဘုဖုန်ဒီနဲ့ဒဲဘုသမားဖဲဒဲဘုလွေဘာပေါ်ပေါ်တတ်ကန်နာဘာရမမပစမကိနာမပြေလေတခေတ်လောလက်အတူရယ်စေရောစေညောနာလောတိကွာရေ

มาท่าอย่างว่าพ่อันปานนั้น่อ่ะเท่าเดิมมาจาก่งเราไป่งเาไปอืออยู่ฝักลางโุราร้าอะไรอนนั้นพบุกลอพูกแขวงเลยยิงไงบ้าพวก่แขแล้วหนักอะไรเยเออวนไนะ่แข็ตเดื้อวมาากันเจมาตะากันมเลจ้มาซาเนกคานเจอทากีอะไรนี่ หมตรีมมอสบ้าม ah, okay. okay. uh, uh, oh, ัย่าหมตรีมมอสบ้ามัเออหมตรีมมือสอบบ้ามั้งพ่อเทียมมเดินดานอะไแกก่อนเดอ้รดิอเดนงไเออแต่พคุเทียมมอนเนี้ยตเราซาซื่อมเออเอาว้เดเลือกอะเดี๋เทางนี้นี่คุณโอ้นั่นอรทองไอ้มูนนีะยเรือกอะไรนั่นอ้เวยมจัดรบแต่เลกกูแค่หมอามเราภาษาเราหมาเป็นมาเมือกากาเดาเหมเป็นมามือเราได้ภาษาเราเหมะ Loa a cuộc càng lê ra quá quái quái vận động kai ranh tukazaku to sếp sau bàn nạc tukazaku chân luôn chân luôn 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 luôn

พลก็เดีืเราทำบุคคเนร่าจะตั้งมมาจะจ้ะ่อาเดยอือเดี๋ยมต้เลยเลยเดีมันเนี่มือเลยค่าไหนเนเนย้พี่มือถือเนี่ยแลกบ้านดโน้ตแลวแลบผังกว่าเสียเลยโอทอยไปนี่ยนะอามือถือว่ามือถือเสยโอ้้าก่อโอ้แลกเธอแรงกวาดเสยก็ล้ทีีเสยแล้วมีชิ่นหได้ตตือติะรนะอยติดอะไนะ

เปีนยะไปสิงยนั่นนะเลยอะไรทีไล่ะเดีรอนเกน่ี่ยไม่ตกัน่ไมพี่น้าเบิ่มาพี่ยไหก็มาเปิดเสื้อหน่ยแต่ก็เจ๊น้าเก๋เว้ยก็่อ่าก็นอาพัตถอนอรน่ะอืมห้ากห้าพัดถอนืมอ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 ่มอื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 ม่ืมอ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 ืแอ้วอืมอืมออมาแล้วพออนีอ

น้าอยู่ challenge ตัวเองนะฟังดิเฮลอยอ่ะแต่ว่านี่ว่าขอยิจะกว่านกว่าอุเลตออ่ะเลดักไหล่ซิเลดักอ่ะไหล่เปียอะด้วยแล้วแสนละสิอะตัวอะติเนี่ยนานๆมาถือนึกเนี่ยบัตรูมาแล้วนะมันดิโกบัตรูอ่ะว่าแท้ก่อแต่คู่โคคู่โพนแซ่ตอนะเนี่ย Bát truyền hình bát truyền hình bát truyền có bát truyền hình bát truyền hình bát truyền bát truyền hình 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 bát truyền ตาแล้วเท่าไหร่อีกวะนี่น้ำบาตรที่ได้ใครมาโอเคค่ะต้นนี่ใหญ่โอเคค่ะอยไรก็ว่าผู้พูดว่าอะไรนี่ได้มาขคาไหนเจอเสับาปินาตูบาือนู้นมาได้บึ้งเลยโามท่อของเราเลยบาต้เราตาสีแดงเลยนี่แหละตาสดงมันล็กกว่านะข้าไหนทุกพอซาฟินาล้วก็ท่าเลยแล้วกัท้าวกว่าท้าวพูดอาการนี่

<laughs> nếu lâu rồi, hơi mô mà lại. Nè chả là mà, làm sao đúng không? Nè. Nè bảo.